สวัสดีนะจ๊ะเออ Tutaphafan ค่ะมาเอ็ดสวนกับเอยเนาะ ฝนเพิ่งเสาตกเมื่อกี้เนี่ยค่ะมันเป็นอากาศอัน ฮ้อนแด่ลมพัดแด่แดดออก หลายฤดูมื้อนี้มาแต่ว่ามันอากาศดี มาเอ็ดสวนเอยนะตัดหันตัดนี้มาเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะแบบง่ายๆสไตล์เอย Tutaphafan เด้อจ้ามาเด้อผู้เรานะทำงานก็ออกกำลังกายค่ะมาค่ะ อุปกรณ์ก็นี่บ่ค่ะถุงมือ คำบ่อยากกันเฮอมืออัน เปื้อนก็ได้ อ่ะเอ้ยไปหาอันกรรไกรน้อยก่อนค่ะ นึกว่าวางไว้อยู่มองอันนั้นแสดงว่าเอ้ยไปวางไว้มองอื่น อ่ะ ค่อยเจออันอันตอนต่อไปเนาะเจ้าน้ำมันหึงโพดจ้า ไปหากรรไกรอันที่ว่าถนัดมือก่อนนี่มันใหญ่โพดค่ะอันนี้ อันนี้กรรไกรตัดอันนี้มันใหญ่โพด จักไปไว้ก็เหลือค่ะไปหาก่อนเด้อ เอาค่ะ